ครับกราบเรียนพี่น้อง ผู้ใช้รถใช้ถนนนะครับกับผมนายวิริยมศิรินายอำเภอกุฉินารายณ์ในฐานะผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนอำเภอกุฉินารายณ์นะครับวันนี้นะครับเรามี ส่วนราชการหน่วยงานนะครับหลายภาคส่วนด้วยกันรวมทั้งประชาชนจิตอาสานะครับ ได้มา อยู่ปฏิบัติหน้าที่ประจำจุดตรวจจุดอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชน ผู้ใช้รถใช้ถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ประจำปี 2567 นะครับและขณะเดียวกันนะครับ วันนี้เรามีทางท่านผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ท่านพลตำรวจตรีมนตรีจรัญพงศ์นะครับผู้ทรงคุณวุฒิ ของศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับท่านได้มาตรวจเยี่ยมให้กำลังใจนะครับครับ พี่น้องประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนครับ อำเภอกุฉินารายณ์นะครับ ยินดีต้อนรับ พี่น้องประชาชนที่เดินทางกลับสู่ภูมิลำเนา และพี่น้องประชาชนที่มาท่องเที่ยวในเขตพื้นที่นะครับ พี่น้องประชาชนมี อะไรต่างๆที่จะให้อำเภอกุฉินารายณ์ได้ประสานงานได้บูรณาการนะครับ เรามีจุดตรวจจุดอำนวยความสะดวกให้กับพี่น้องประชาชนผู้ใช้รถใช้ถนนทั้งสิ้น 14 แห่งนะครับ ประกอบด้วย จุดตรวจจุดรองของท้องที่ประกอบด้วยกำนันผู้ใหญ่บ้าน และจุดอำนวยความสะดวกของส่วนราชการและองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับก็ต้องขอขอบคุณพี่น้องส่วนราชการหน่วยงานทุกภาคส่วนครับกราบขอบพระคุณครับ
ครับก็ผมในฐานะของผู้ทรงคุณวุฒินะครับ ของปภนะฮะ พลตำรวจตรีมนตรีจรัญพงศ์นะครับอดีตผู้การกาฬสินธุ์นะครับ แล้วพร้อมกับทีมงาน นะครับ ออกมาตรวจเยี่ยมนะครับและให้กำลังใจ เราตรวจมาได้ประมาณ9อำเภอนะครับตอนนี้นะครับเดินมาเรื่อยนะครับ วันนี้ก็จะไปต่อ จากนี้จะไปเขาวง นะครับและจุดนี้เป็นจุดที่ ศูนย์รวมของ ประชาชนที่จะกลับนะครับ จะไปสกลนครจะไป สิ่งต่างๆนะครับขอนแก่นต่างๆมาตรงนี้หมดเลยครับ เพราะฉะนั้นจุดกุฉินารายณ์เนี่ยผมมาทุกปีนะแล้วของที่บำรุงขวัญนี่ก็จำเป็นทั้งสิ้นนะครับ ขอบคุณท่านนายอำเภอนะครับขอบคุณหมอนะครับ แล้วขอบคุณทีมงานทุกคนครับตำรวจแล้วก็จิตอาสาทุกคนนะครับ ที่ได้ช่วยกันตรงนี้ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดท่านบอกว่าให้อุบัติเหตุให้เป็นศูนย์ให้ได้นะเจ็บก็ไม่ต้องมีนะครับต้องตายก็ไม่ต้องมี อันนี้ก็ต้องทำให้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเรามุ่งมั่นนะครับ ผมพร้อมจะเป็นกำลังใจให้ตลอดครับไม่ว่าปีใหม่หรือสงกรานต์ทำมาแล้ว6 ปีครับขอบคุณครับ
กุฉินารายณ์นะครับไปใส่น้อยนี่ บอกเอาขับรถระมัดระวังเด้อน้ำเย็นเด้อน้ำเย็นครับขับรถปลอดภัยครับเชิญครับเชิญครับเชิญครับไปนำเลยเด้อ เดินทางไปไหนครับกรุงเทพครับ บอกโอ้เอาพายเย็นเด้อน้ำเด้อไอเด้อในอำเภอกุฉินารายณ์ความทีมงานนะครับ ครับครับ ครับไปไหนมาครับ เดินทางปลอดภัยนะครับ มีของฝาก ครับเดินทางปลอดภัยนะครับขับรถระมัดระวัง เชิญครับเชิญครับ เชิญเลยครับเชิญเลยครับเชิญเลยครับ